มันในเมื่อกี้เขาเที่ยงอยู่น่าเสียานเขาบ้านเขาบ้านพี่นาโอาหารกลาสองผ้าเขาซ้ำเมื่อกี้แข้งน้องหม่ก็แม่เส็บหมุกดาวันเค็เค็มับแซ่บกับเสบนางเอนนี่สองไอเนาะสีมือขวดีม่นางเอนนี่ แกนอใหม่เนางมุกดาเป็นยังไดไม่ััเป๊บซีเป็นกินเสีบอยู่บนและเซ่บมันเอาตัวมันตายมันปได้เลยนี่นี่ตายมันจะตอกับศาตกันโอ้มันเหมือนจะแมนบ้างด้พี่ทอดผูกอืมเนาะายปกิมากอามากินเขาทํงกันในผพี่นองเนี่ยเสบๆเจี๊าวเ่กระ้าใส่สาวใส่ขึ้ะรกะอนจะลกขาพี่น้องเลยกย มาคอกมาคอกกาดน้ำเพิ้ลกาดเพิ่นเรือหน้าเลยมาคอน้ำเพิ่นไปนดำเสีบอยู่ขากไรขากไรเท่าไหร่กินเขาแล้วเลยจำปีจำปีกินสม ่วไม่ไ้ไปขายเลหนเจี้จะขายไหมขั้งเลื่อยเะเปิดประตูเองก็ได้ขวยก็ได้ผู้เจ้าผู้เจ้านกินขขาวพรทะันแล้วพี่น้องแนไเปาคนคนอร่อยเขายเองปาคำเขาแลนเลยมาล้เราก็มาแลอ สองหมื่นซื้อสามหมื่นถือไรราคาขวดบินลูกตัวละหมื่นละหมื่นขวดคายผ่านทิโตะัก่อนเจอาใช้เงินเหรียงขวดแบบกระลุกเนาะไม่กระลุกขายเยอะข้อมือสี่ทำสี่หมื่นหกทามาคล้ายหมื่นสี่พี่ชายพี่ซื่อแม่ใครแม่กระลุกตัอเฮงหกไหม กินมนาบกินน้ำไาด้าหลังไ้นไอนเลยขิ้นยัวยูหน้าโอบรรยากาศากาลางไรลมเย็นบีๆเลยเออมั <c oughs> นมาเจ็บมจุกนามาเลยน้าเสียคานเนี่ย <c oughs> <c oughs> บอลเปนยูก็เป็นขักไลยไปหนองเ้ยบอลพักบอลเศรา <c oughs> ้า <c oughs> จอดบอลได้ก็มีแต่โหลดพิ่นปุ่นปากกล้วย หน้าพ่นดำแล้วเพื่ออะไรนำฉลอกสีจอกขาพ่นเรือก็เลยมาคอกขาดน้า่นไปดำโอมหมูอะไรได้บักนอนกับ่นอนมันกอมผู้ใหญ่ดีจังกอมผ่้ใหญ่อีกร้านชายก็ได้เต้มเสือจักตื่นอนรับก่อนร้านร้านนอนกอมร้านนอนร้านกอมผ่้ใหญ่ผู้ใหญ่นอนหลับพี่น้องเลยคนก็อผู้ใหญ่สีหลับก่อนหลานเอานมให้กินนะขวดได้ก็ โหลับกินอกบลับมานั่งอยู่คือเเ่าลานก็ได้พี่น่อยเลยเอากินเขาก่อนพี่น่องกินเขาน้ำเปลนก่อนไม่ไงเป็นสี่เราบบถ่ายเราหิ้ขาวแหงฝากไว้จำหนีก่อนพี่น้อยสำหรับคลิปนี้ก็ไดปลาบนไหนโมลูกปลา